โอ้โหรู้แล้ว บอกเลยว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ใช้แอปก็อยู่ไม่ได้นะคะ รู้แล้วว่าเป็นอะไรนะคะ โอ้โหเด็กๆต้องชอบแน่เลยค่ะ เยลลี่ เป็นแท่งๆเป็นแบบเหมือนไอติมค่ะ แล้วก็มีหลายรสชาติ นะว้าวดูสิเพื่อนๆ เห็นไหมมีน้องเป็ดด้วย อีก4แบบ4รสชาติแบบนี้เลยนะคะ 28 ชิ้นค่ะ 1 กล่องจะมีทั้งหมด 28 ชิ้นนะคะสำหรับขนมเยลลี่ตัวนี้นะคะ เป็นแท่งแบบนี้เด็กๆจะกินง่ายมาก อย่างตัวนี้จะเป็นกัมมี่วิตามินซีนะคะ มีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ถึงจะเป็นขนมแต่ก็ได้วิตามินซีเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายรสชาติมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเป็ดสีเหลืองตัวนี้นะคะ หรือจะเป็นสตรอเบอรี่เอ้ยอันนี้ค่ะสตรอเบอรี่ อันนี้กล้วย แล้วก็อันนี้น้องหมีนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ในราคา 3 แดงๆ ประมาณ 300 นิดๆ300 กว่าบาท 300 กว่าบาท ได้ไปถึง 28 ชิ้นเลย ได้ไปถึงเขาเพิ่มวิตามินซีมาให้นะคะ ทุกชิ้นเลย แล้วก็เติมน้ำผลไม้ให้ 5%เลยนะคะสำหรับเวลาแกะทานก็แกะทานง่ายมากๆเลยนะคะ ตรง open นี้เลยนะคะน้องๆ ตรง open เปิดออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ทานง่ายมากๆ เพราะว่าน้องเป็นเหมือนแท่งไอติมค่ะ เด็กๆน่าจะชอบ นี่เป็นเหมือนแท่งไอติมแบบนี้เลยนะคะ เป็นเยลลี่ gummy รสผลไม้นะคะ เป็นมีวิตามินซีแล้วโรยมาด้วยน้ำตาลด้วยแบบว่าฉ่ำๆเลย แล้วเป็นน้องเป็ดน่ารักแบบนี้เลยนะคะ มะม่วง น้องเป็ดเป็นรสชาติของมะม่วงมะม่วงจริงค่ะ แบบอร่อยหวานละมุนไม่ได้หวานแบบไม่ได้หวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย อร่อยมากแล้วมีความแบบว่ากลิ่นมะม่วงเลยอ่ะ กลิ่นหอมเหมือนมะม่วงเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบ อันนี้เป็นน้องเป็ดเป็นรสมะม่วงนะคะ ถ้าทายนะสตรอเบอรี่ก็น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ กล้วยก็น่าจะเป็นรสกล้วยหอม อันนี้เป็นมะม่วง อันนี้น้องหมีนี่ ก็จะเหลือรสชาติเดียวก็คือแตงโม น้องหมีจะเป็นรสชาติแตงโมค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไปอย่างนี้เลย ซื้อไว้ติดบ้านได้เลยค่ะ อร่อยมาก